ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับตอนต้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ใน ของรัฐมนตรีนะครับ ว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านดาวพงศ์นะครับ รัตนสุวรรณนะครับ ซึ่งกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับ ซึ่งจะทำให้นักเรียนได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งกิจกรรม ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ ที่จะเพิ่มพัฒนาการนะครับทางด้านเกี่ยวกับ สี่ เอช นะครับ ซึ่งเราเลือกมาวันนี้ก็คือ เอช ที่สี่ นะครับ ก็คือ hand นะครับ โดยกิจกรรมนี้จะเน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัตินะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่เรา เลือกมาเนี้ยนะครับ ก็คือตามล่าหาสมบัตินะครับ ซึ่งจะให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการใช้เข็มทิศนะครับ ซึ่งเหมาะสม กับ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาอยู่แล้วนะครับ
ครับสำหรับที่มาแล้วความสำคัญก็คือจากกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านของนักเรียนนะครับ ก็คือคุณครูจะให้เขียนแผนที่แล้วก็บอกทิศทางที่ตั้งของบ้านของนักเรียนนะครับ ซึ่งนักเรียนบอกได้ไม่ชัดเจนนะครับ คุณครูก็เลยต้องการฝึกทักษะ การบอกตำแหน่ง หรือว่าการบอกทิศทางให้กับนักเรียนก็เลยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมก็คือต้องการให้นักเรียนฝึกทักษะทางด้านการสังเกต แล้วก็การสื่อความหมายข้อมูลก็คือการบอกทิศทางนะครับ ข้อที่สองก็คือต้องการฝึกทักษะการใช้เข็มทิศ แล้วก็การบอกทิศทางโดยการใช้เข็มทิศนะครับ ข้อที่สามก็คือเพื่อฝึกทักษะการทำงานเป็นกลุ่มนะครับ
ผลที่เกิดกับนักเรียนนะครับ ในทางด้านความรู้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงส่วนประกอบของเข็มทิศ วิธีการใช้เข็มทิศที่ถูกต้อง รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับทิศทางต่างๆ คำศัพท์ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ทำให้นักเรียนสามารถบอกทิศทางนะครับ ด้วยเข็มทิศได้อย่างถูกต้องนะครับ ในด้านสมรรถนะนะครับ นักเรียนก็จะได้ฝึกทักษะการสังเกต สิ่งแวดล้อมต่างๆ จากกิจกรรมตามล่าหาสมบัติ ฝึกทักษะการใช้เข็มทิศ การบอกทิศทาง รวมไปถึงฝึกทักษะการคาดคะเน การกะประมาณ ระยะทางในการทำกิจกรรม คุณลักษณะนักเรียนสามารถนำวิธีการทำงานเป็นกลุ่มมาใช้ในระหว่างการทำกิจกรรมตามล่าหาสมบัติ มีการกำหนดบทบาทและหน้าที่รับผิดชอบของแต่ละคน และปรึกษาหารือรับฟังข้อเสนอแนะ ข้อคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มเพื่อหาข้อสรุป และนักเรียนยังมีความสามัคคี มีความอดทน ปฏิบัติกิจกรรมตามล่าหาสมบัติจนเสร็จสิ้นการทำกิจกรรม
เดินไปทาง แป๊บหนึ่งคุณครูหนึ่ง
ยี่สิบห้าองศา
ยี่สิบห้าองศา กี่เมตร
สามสิบเมตรหกหกสิบเก้า
ประมาณประมาณสามสิบเมตร เออประมาณหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
อ่าบอกสถานที่ครบคืออะไร
ต้นไม้หน้าสักหนึ่งมีกลับมีกลับด้าน
ให้ดูดิอ่ะผู้หญิงดูด้วย
มีนากลับด้าน มีนาคมกลับด้านอะไรวะ
นี่คืออะไร
ปีกลับกลับปี
มีนาคมมีมีกับ
มันมันกลับด้าน ปีกลับ
ทุกอย่างหัวตั้งหมดเลยมีอันเดียวที่กลับด้าน
เดือนกับ
ปีกลับกลับกลับบ้านไป
เดือน
อะไรเนี่ย
เดือนกับ กับ
เป็นเดือน
เดินกับเดือนกับเดือนขึ้นแล้ว
คมนามี เออเดือนขึ้นเปล่า
อะไร
อะไร
มันคือ มีนาคม
ก็รู้ว่ามีนา
คมนามี สามกับกับสาม
เอ้ยอันนี้เดือนมีนาเดือนอะไรเดือนสี่
สาม
สามเดือนสาม
เดือนหงาย เดือนหงาย
อะไร
เดือนหงาย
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 เขียนดิ
เขียนเดือนหงายลงไป
ผมก็เหมือนเดิมมัดเหมือนเดิม
แล้วก็มุม
ปริศนาภาพเดือนหงาย
ตรงไหน ร้อยยี่สิบห้า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต้นหูประจงผู้ประหารสุขภาพ
ต้นอะไร
อะไรหรือจะมาดูข่าวหัวอะไรเนี่ย
สุขสาคร
ทำอะไรอยู่
ทับ ทับ
เออทับ
นอนทับเลย
หรือสีทับ
นอน
สีทับ
สีทับ
นอนหลับ
จะไว้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบ
สิบ
นอนหลับทับสิบ
ปริมาณหนึ่งร้อยเมตร
หนึ่งร้อยสิบหนึ่งเมตร
เออ แจ็คดูแล้วแจ็คดูแล้ว ยังไม่เชื่อแจ็ค
หนึ่งร้อยสิบ
ต่อ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วโอ้โหหานานไม่เจอเลยเนี่ยผมมองยากมาก นี่ไงกล่องนี่กล่อง
เอามาดูด้วยมีอะไรอ่ะพูดถึงมาเปิดดูด้วยกัน
โอ้โหหมีสวยดี เก็บไว้
เอ้ยคนนี้ที่เก็บ
กิจกรรมตามล่าหาสมบัติ เป็นกิจกรรมที่สมาชิกทุกคนในกลุ่ม ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ซึ่งเป็นการฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม โดยสมาชิกแต่ละคนจะมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เข็มทิศ อีกทั้งเป็นกิจกรรมที่สนุกด้วยค่ะ
กิจกรรมตามล่าหาสมบัติ เป็นกิจกรรมที่ทำให้คนในกลุ่มสามัคคีกัน และได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เข็มทิศ อีกทั้งยังสนุกแถมยังท้าทายด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนจะมานำเสนอ การถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมตามล่าหาสมบัติ จากการที่ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมที่เราเข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เราขอถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมตามล่าหาสมบัติได้ดังนี้สามห่วงสองเงื่อนไขลงมาสี่มิติ เหตุผลจากการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พบปัญหาว่านักเรียนเขียนแผนผังการเดินทางไปยังบ้านของนักเรียน ได้ไม่ถูกต้องจึงมีการจัดกิจกรรมนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือการเขียนแผนผัง และการบอกทิศทาง พอประมาณครูจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ปฏิบัติในการฝึกใช้เข็มทิศในช่วงเวลาสามชั่วโมง ซึ่งเพียงพอที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการบอกทิศทางที่ตั้งของบ้าน หรือการเดินป่าในวิชาลูกเสือ ภูมิคุ้มกัน คือนำความรู้จากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี วิชาเข็มทิศมาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมตามล่าหาสมบัติ
ค่ะสองเงื่อนไขนะคะ คือ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ เพื่อเป็นการพัฒนาความรู้ในวิชาลูกเสือ ให้มีความก้าวหน้าได้มากขึ้น และการศึกษาเพิ่มเติมในการดูทิศทาง การหาข้อมูลในการใช้เข็มทิศเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตและผู้รู้ สอง เงื่อนไขคุณธรรม มีความซื่อตรงต่อเวลาที่ใช้ในการจัดกิจกรรมตามล่าหาสมบัติ การมีความอดทนเมื่อพบกับปัญหาต่างๆ และการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น การให้ความร่วมมือต่อกัน มีการเคารพสิทธิของผู้อื่น และมีการเคารพต่อกัน และใช้ความสามัคคีในการตามล่าหาสมบัติค่ะ สี่มิตินะคะ ซึ่งตรงกับมิติด้านสังคม คือ ได้รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น ยอมรับฟังคำยอมรับฟังความคิดเห็นของคนในทีม จากที่พวกเราได้ทำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และพวกเรามีความสุขอย่างมากกับกิจกรรมนั้น ทำให้พวกเราได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเข็มทิศ และการดูเข็มทิศ ทำให้ได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน หลังจากนี้พวกเราหวังว่าพวกเราจะนำนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน พวกเราสองคนขอขอบคุณในณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากการจัดกิจกรรมตามล่าหาสมบัติ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น การเขียนแผนที่ไปยังบ้านของนักเรียน เพื่อให้ครูสามารถเดินทางไปเยี่ยมบ้านได้อย่างถูกต้อง ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หรือการเขียนแผนที่ในการจัดส่งสินค้า เมื่อนักเรียนสั่งสินค้าที่ต้องใช้แผนที่ในการจัดส่ง รวมทั้งในการเขียนแผนที่เพื่อติดต่อในการสมัครงาน และนักเรียนยังสามารถนำไปใช้ในการดูแผนที่จาก Google Maps หรือการใช้ จี พี เอส ในการนำทาง ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้เข้าใจและง่ายยิ่ง และการจัดกิจกรรมตามล่าหาสมบัติยังสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางโรงเรียนชุมชนวัดไทรน้อยเล็งเห็นความจำเป็นที่นักเรียนจะต้องมีทักษะสำหรับการออกไปดำเนินชีวิตในโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะในการดำเนินชีวิตและทักษะการคิดเพื่อการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้น
ซึ่งสามารถสรุปทักษะสำคัญที่นักเรียนควรมี ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม หรือ สาม อาร์ และ สี่ ซี ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ สาม อาร์ ได้แก่ Reading การอ่าน Writing การเขียน และ Arithmetic ด้านคณิตศาสตร์ และ สี่ ซี ได้แก่ Critical Thinking การคิดวิเคราะห์ Communication การสื่อสาร Collaboration การร่วมมือ และ Creativity การคิดสร้างสรรค์ รวมถึงทักษะชีวิตและอาชีพ และทักษะด้านการสนทนา และเทคโนโลยี และการบริหารจัดการด้านการ ศึกษาแบบใหม่ จากการที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมตามล่าหาสมบัติซึ่งเป็นซึ่งเป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับ ก็ทำให้นักเรียนได้รับความรู้นะครับในเรื่องของการใช้เข็มทิศ การบอกทิศทางนะครับ แล้วก็การเขียนแผนที่ การกะประมาณ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ยกตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่น การไปเข้าค่ายพักแรมนะครับ นักเรียนก็สามารถนำไปใช้ได้ การเดินป่า การเขียนแผนที่จากโรงเรียนไปถึงบ้าน เพื่อให้คุณครูสามารถไปเยี่ยมบ้านได้อย่างถูกต้อง
ซึ่งเป็นไปตาม คุณธรรมประจำโรงเรียนนั่นก็คือ ซื่อสัตย์เสียสละอดทน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนักเรียนก็มีความรู้และก็มีความสนุกสนานในการทำกิจกรรมด้วยครับ
กิจกรรมตามล่ามหาสมบัติ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คุณครูได้ออกแบบกิจกรรมโดยบูรณาการ สาม กลุ่มสาระหลัก วิทย์ คณิต ภาษาอังกฤษ และ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีได้อย่างสอดคล้อง และส่งเสริมการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระซึ่งกันและกัน อีกทั้งเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อแก้ปัญหาในการปฏิบัติงาน การเดินทางไปเยี่ยมบ้านนักเรียนในระบบดูแลช่วยเหลือ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นักเรียนสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง
เขียวชมพูดูเด่นเป็นสง่า ต้นไทรยืนทอดกายาปกป้องน้องพี่ เราชุมชนวัดไทรน้อยสามัคคี สร้างคุณความดีมีวินัยน้ำใจนักกีฬา ร่วมแรงร่วมใจไม่เคยไหวหวั่น สมดังคำขวัญอันมีค่า เรียนดีมีวินัยใส่ใจกีฬา ร่วมพัฒนาท้องถิ่นแผ่นดินของเรา